Go home. โอ้ย let's go ปึ๊บปึ๊บ อืม หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือพลัน ไอ้ไก่โธ่จะมาวิ่งตัดหน้าข้าทำไมหรืออยากเป็นศพหืมใครมาเหยียบแล้วเนี่ยโอ้โหเหยียบกับขี้ เอ่อใครเคยเจอปัญหาบ้างฮะขับรถเนี่ยใส่หมวกกันน็อกเนี่ย แล้วใส่ผ้าบัฟปิดประมาณจมูกเนี่ย แล้วพอเราหายใจอ่ะไอร้อนจากจมูกเนี่ยมันวิ่งขึ้นไปแทรกระหว่าง จมูกอ่ะไปโดนที่ไอชิวเนี่ยแล้วมันก็เกิดฝ้าเนี่ยโอ้ย น้ำมันเหลือขีดเดียวจ้า ทำยังไงดีเจนนี่อ่ะ ปั๊มไหนใกล้สุดวะเนี่ย โอ้โห เส้นวัดเพลงอะกลับเส้นวัดเพลงเหรอโอ้โหไม่เอากลับรถไกล กลับรถไกล เราไป ไปไหน กลับเส้นไหนดีเนี่ยที่ มีที่เติมน้ำมัน อ่าเส้นคลองขนอนดีกว่าไม่ต้องเติมปั๊มใหญ่ก็ได้ปั๊มทั่วไปนี่แหละ น่าจะ very work สุดแล้วเนาะ ติดไฟแดงหรือเปล่า เอ้ยไม่ติดดิเราเลี้ยวซ้ายผ่านตลาดมาขับรถอย่างนี้ก็ต้องฟังเพลงสิยู ขับรถคนเดียวเหงาเหงาก็ต้องเปิดเพลงฟังสิขอรับกระผมอืม ไป คน อย่างฉันที่มีอดีต ไม่รู้ตัวเองได้ดี และไม่มีคุณค่าพอ อืมเป็นโค้งที่ดี ว้าวมีหมาอยู่ในโค้งด้วย อืมแหมถ้ามาเร็วอีกนิดนึงเนาะ คนที่ต้องนอนคาบถุงพลาสติกน่าจะเป็นกูแล้วแหละ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ก็ ถ้าไม่ใช่เจ้าถิ่นก็อย่าฟุ้งฟิ้งให้บ้างนะฮะ อันตรายใจเย็น อย่าลืมนะขับเพลินๆนะฮะลืมเติมน้ำมันอีก แล้วเดี๋ยวเราไปเส้นคลองขนอนก็เลี้ยวขวาไปนะจ๊ะ รู้สึกว่าจะมีปั๊มอยู่ซ้ายมือเนาะก่อนหน้า ที่จะถึงทางแยกเข้าคลองขนอนอ้าวไม่ ปั๊มปิดจ้ะนี่ไงฮะ แงวอยู่วันพุธที่สองหนึ่งวัน บ้าเอ้ย วันนี้วันไหว้เหรอ ไก่จ๋า โอ้ โห เดินวนอยู่นั่นแหละ งงใช่ไหมจะไปไหนดีเกือบรอดแล้วกู อ้าวแล้วน้ำมันกระพริบแล้วอยู่ เติมไหนวะเนี่ย มาขับไปเรื่อย เย่ โอ้โห ซ้ายว่างขวาว่าง อึ๊บ อืมซ้ายก็ว่างขวาก็ว่างอีกรอบ ข้างหลังก็ว่างนะครับ ว้าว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 อุ๊บอุ๊บอืม อืมคุณป้า <laughs> ผมทำให้คุณป้าตกใจหรือเปล่าครับถ้าตกใจก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าผมหักลบรูปมาอืมจะพูดเนิ่ทำไมเลี้ยวขวาอีกสักหนึ่งดอก อึ๊บอึ๊บ อืมชิวเลยกูรู้ตัวไหมฮะว่าตอนนี้คุณอยู่กลางถนนเมื่อกี้ผมรอดจากไฟมาแล้วผมไม่อยากไปสอยคนนะครับ คนข้ามได้หมาล่ะครับไม่ข้ามหรอลูกเอ้ยอย่าตรงมาสิรถ อือกูจะให้ได้ละมั้งวันนี้เนี่ยเฮ้ย น้ำมันมีไหมอ่ะมีดีเลย จะเป็นหนึ่งขวด เสียวไหม เริ่มลงไหมเนี่ย ลงอยู่ลงอยู่ อุ้ย เฮียลาด sorry รถเยอะด้วย อืมได้มาขีดหนึ่ง <laughs> แต่เป็นขีดหนึ่งที่ไม่กระพริบ ก็ยังดี เออเออ เดี๋ยวค่อยต่อยอดไปในเมืองครับไปเติมในเมืองเนาะ